วันนี้เราจะมาย้อนการเดินทางรอบโลกอีกครั้งหนึ่งกับเขาครับ คุณนอต ชลัรธรผู้เจริญครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับ
รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะครับที่ได้มาเจอคุณอาวิทยวัฒน์นะครับเพราะว่าคุณแม่นะครับติดตามมาตั้งแต่ผมยังเด็กๆเรียกได้ว่าลืมตาดูโลกมาเนี่ยเจอคุณอาวิทยวัฒน์เลย
ที่ ก็ โอ้โห ไม่รู้จะชมว่าเขาเด็กหรือเขาแก่ดีอะเนี่ย
ใช่ <laughs> เป็นเกียรติมากครับผมครับ
<laughs> ยิ่งได้ยิ่งยอ อะไรครับ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย ดูรายการอาเนี่ย
25ครับ
25เองเหรอตอนเนี้ย
ใช่ครับ
อายุแค่25แต่ว่าไปเที่ยวรอบโลกมาแล้ว เต็นท์ที่วางอยู่นี่ถามก่อน
ใช่ครับ
เต็นท์จริงเนาะ
ครับ เป็นจริงครับ
เต็นท์จริงที่
นอนได้เลย
ที่นอตใส่ไอ้แบกขึ้นหลังไปนะฮะเส้นทาง
ใช่ครับ
บนเสื้อของเขาก็คือเส้นทางที่เขาเดินทางนะฮะ
ครับ
หาตังเที่ยวรอบโลกนะครับ
ครับ
และเนี่ยฮะนี่คือแผนที่ที่เหมือนกันนะครับ
ครับ
เป้อันนี้คือเป้ที่แบกขึ้นหลังด้วย
ใช่ครับผมอันนี้จะเป็นเป้ใหญ่ครับซึ่งใหญ่ประมาณ70ลิตร แล้วก็สามารถจุได้ประมาณ30กิโลครับผมแล้วก็น็อตยังมีเป้เล็กอีกเป้หนึ่งก็จะสะพายด้านหน้าแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามาครับผม
โอ้โห แพ็คที่เรียกว่า backpack ใช่ไหมฮะ back ก็คือหลังเนี่ยฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อมี front pack ด้วย
ใช่ครับมี front pack ด้วย
โอ้มีหน้ามีหลังด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหเดินอ้วนเลย
ใช่ครับ
30 กิโลแล้วข้างหน้าอีกกี่กิโล
สักประมาณ6-7กิโลครับ
เกือบ40 กิโลตาย
ใช่ครับด้านหน้าเนี่ยจะเอาไว้ใส่ของที่จำเป็นเวลาเราหยิบล้วงอะไร
มันก็จำเป็นทั้งหมดเลยแหละไอ้ข้างหลังไม่จำเป็นหรือไงอ่ะข้างหลังมีอะไรเอาใบเนี้ยมีอะไร
ส่วนใหญ่ก็จะที่หนักก็จะเป็นโน้ตบุ๊กครับโน้ตบุ๊กหนักผมจะมีรองเท้า3คู่ครับเป็นรองเท้าเดินทางโดยเฉพาะเลยวันนี้ไม่ได้ใส่มามีกล้องด้วยในนี้นะครับ
โอ้กล้องก็น่าแปะ
ใช่ครับมีน้ำ ก็รวมๆกันทั้งหมด30กิโลหนักมากครับคุณอา
เสื้อผ้าเอาไปกี่ชุด
ก็เกือบ10ชุดนะครับผมเพราะว่าเสื้อผ้าเนี่ยตั้งแต่ฤดูหนาวร้อนฝนผมเตรียมไว้หมดเลย
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่าการเดินทางครั้งนี้ผมคิดไว้ว่าน่าจะสักประมาณ1ปีที่ผมจะเดินทาง
ตั้งใจ
ใช่ตั้งใจอย่างนั้นครับคุณอาใช่ครับ
ตั้งใจไว้ 1ปี เสื้อผ้า10 ชุดนะฮะ
ใช่ครับผม
<laughs> ทำงานอะไรเนี่ยโน้ตทำไมอายุ20กว่าเองเดินทางรอบโลกแล้วหาเงินได้เป็นแสนเนี่ย
ครับต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าผมเนี่ยด้วยความที่ผมเป็นเด็กบ้านนอกผมเกิดในอำเภอกันตังจังหวัดตรังครับแล้วก็ผมเนี่ยชอบดูรายการท่องเที่ยว ที่ไปเที่ยวประเทศต่างๆเราอยาก จะไปเจอโลกกว้างที่มันใหญ่กว่านั้น นั่นคือจุดเริ่มต้นของความฝันครับและหลังจากที่ผมเรียนจบปุ๊บผมก็เริ่มทำงานเลยครับผมเนี่ยใช้เวลาเก็บตังค์ประมาณ1 ปีนะครับแล้วก็ 1 เดือนในการที่หาข้อมูลต่างๆ
อ่า อืม
ผมหาได้ทั้งหมด1 ปี140,000 บาท
เก็บได้140,000
ใช่ครับผม
อ่า
ใช่
40,000ซื้ออุปกรณ์
40,000 อุปกรณ์
อืม
การเดินทางเต็นท์ตรงเต็นท์เป้ครับกระเป๋ารองเท้าเสื้ออะไรเงี้ยครับเสื้อกันหนาวทุกอย่างใช่ครับสามฤดู40,000
เต็น อืม สามฤดู อืม
บาท
40,000 บาท
แล้วก็เป็นเอกสารด้วยครับพวกวีซ่าวีซ่าจีนวีซ่าเชงเก้นเข้ายุโรปก็ต้องเตรียมล่วงหน้าไปก่อนครับผม
แล้วก็บอกพ่อแม่ว่าจะไปเนี่ยทางบ้านเขาว่ายังไงเนี่ย
พ่อพูดมาคำเดียวเลยครับว่า ถ้าจะไป ไม่ต้องมาคุยกัน
โอ้ย
ครับส่วนแม่เนี่ย
พ่อพ่อห่วงแหละเออ
โอ้ห่วงกว่าแม่อีกครับ
เอาห่วงกับแม่
ห่วงกว่าแม่แม่เนี่ยสองจิตสองใจอยากจะให้ไปด้วยอยากให้ลูกทำความฝันของตัวเองอะไรเงี้ย
เออให้เป็นจริงขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่าอีกหนึ่งความคิดก็คือ มันไม่มีความปลอดภัยเลยมันแบบไปเจออะไรบ้างแม่เขาแบบเขากลัวมากพอสุดท้ายแล้วตอนที่เก็บเงินได้140,000แล้วจะออกเดินทางเขาก็โทรมาว่าเออจะไปจริงเหรอเป็นระยะสุดท้ายแล้วที่เขาพยายามกล่อมเราให้เราล้มเลิกความคิดนั้นแต่ผมก็บอกว่า
ใช่ โอ้
ผมก็จะดูแลตัวเองดีๆอะไรก็ ยังไงผมเก็บมาถึงขนาดนี้แล้วผมก็ต้องไปให้ได้
อืม โอ้
ใช่ผมก็ออกเดินทางเลยครับคุณอา
เราจะไล่เส้นทางนะครับเพราะว่า
ครับ
นอตเนี่ยเริ่มต้นจากประเทศไทยแน่นอนว่าแล้วก็ขึ้นไปทางเหนือ
ครับ ใช่ครับ
ผ่านไปทางลาวใช่ไหมเอาไล่ประเทศเลย
ทางลาว ทางลาวครับคุณอา
กี่ประเทศ
20ประเทศครับ
20ประเทศนะ
ครับผม
นับไปนะไทยปั๊บลาวลาวนะลาว
ลาว จีน
จีน
มองโกเลียครับ
มองโกเลียนี่นะฮะ
รัสเซีย
แล้วคือรัสเซียโอ้โหขนาดรัสเซียนี่น่าอยู่กันยาวเลยเดินทางไกลเลยใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นรถไฟทรานไซบีเรียครับนั่งประมาณ5วันครับจากมองโกเลียไปถึงสุดตรงนู้นเมืองมอสโกครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
โอ้โหข้ามประเทศรัสเซียตรงไหน
6,000
เกือบกว่าครึ่งอ่ะไม่เกือบครึ่งกว่าครึ่งอ่ะไปรัสเซียนะครับ
ใช่ครับ ครับแล้วก็ไปจอร์เจียครับด้านล่างครับ
จอร์เจียนี่ใช่ไหมจอร์เจียเล็กๆเนี่ยนะจอร์เจียอ่า
ครับผมประเทศจอร์เจีย แล้วก็ไปตุรกีครับ
ตุรกีนี่
ครับผม
อ่า
จากนั้นก็ไปกรีกครับ
กรีซนี่
ครับเข้ายุโรปแล้วครับก็บัลแกเรีย
เข้ายุโรป บัลแกเรีย
โรมาเนียครับ
โรมาเนีย
ฮังการี
ฮังการีฮังการี
ครับประมาณตรงนั้นเลยครับ
แถวๆเนี้ยฮังการีต
ครับแล้วก็อัอสเตรีย
วมันเล็ก ออสเตรียกับแถวเนี้ยฮะ
ครับเยอรมันครับ
เยอรมันนี่ขึ้นมานี่
ครับแล้วก็ลงมาอิตาลี
อิตาลีนี่
อ่าสวิตเซอร์แลนด์ครับ
ซอลส์เบิร์ก
ก็อยู่ประมาณนั้นเลยครับ
ซอลส์เบิร์กนะฮะ
ครับแล้วก็ไปฝรั่งเศสครับ
สวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส
ไปสเปน
สเปน
แล้วจากนั้นผมก็นั่งเครื่องครับรอบเดียว
นี่แหละครับ
ใช่ครับ
ก็คือจากสเปนนี่แหละฮะนั่งเครื่องบินฮะ แล้วก็มาที่เซาท์แอฟริกา
ใช่ครับ ใช่ครับประเทศแอฟริกาใต้ครับ
ประเทศแอฟริกาใต้ในทวีปแอฟริกานะฮะ
ใช่ครับ ครับผม
แล้วก็ไปประเทศ
ซิมบับเวครับครับ
ซิมบับเวซิมบับเวนี่
ใช่ครับตรงนั้นครับแล้วก็ข้ามไปแซมเบียครับ
ซิมบับเวครับ และแซมเบีย
แล้วประเทศสุดท้ายก็คือแทนซาเนีย
และแทนซาเนีย
ครับ
ละครับทั้งหมดนั้นคือ20 ประเทศ
ครับ 20 ประเทศ
กี่วันฮะ
ใช้ไปทั้งหมด7 เดือนครับคุณนะ
7 เดือน
7 เดือน
เป็นยังไงบ้าง20ประเทศ 100,000 บาทอยู่ได้เหรอ มันยังไงอะไม่หาแล้วหาเงินยังไงอันนี้สงสัยก่อนมันต้องทำงานไปด้วยไหม
<laughs> ตรงนั้นมีครับแต่ว่าการทำงานในที่นี้ไม่เราไม่ได้ตังค์มาโดยตรงนะครับแต่จะเป็นการแลกที่พักแล้วก็อาหารฟรี
ไปเจออะไรที่คิดว่าโหดสุดมั้ง
โหดสุดสำหรับผมนะครับก็จะเป็นการโบกรถครับคุณอาก็คือโบกรถจาก
อืม
กรุงมอสโกประเทศรัสเซียครับ
ปรับโบกรถ
ครับโบกไปยังกรุงอิสตันบูลประเทศตุรกีครับ
จะไปตุรกี
ใช่ครับ
โอ้โหโบกระหว่างแถวไหนเพราะตรงนี้ก็นั่ง
ระยะทาง ขออนุญาตนะครับ
รถ อ่ะ
ตรงนี้เลยครับผมเป็นกรุงมอสโกเป็นเมืองหลวงของประเทศรัสเซียครับ
อ๋อโบกที่มอสโกประมาณนี้
ใช่ครับ
โบกจากตรงนี้จะข้ามไป ตุรกีนี่
ใช่ครับ
จะลงมาเนี่ยตุรกี
ก็เป็นสุดเลยครับตรงนี้เลยครับคุณอา
โอ้อาจจะมาสุดนี่
สุดเลยใช่ใช่ครับ
กี่กิโลโบกเนี่ย
3,000 กิโลครับ
3,000 กิโลโบกรถโอ้
<laughs>
อ่ะเกิดอะไรขึ้น
ครับ ก็ที่โหดมันก็จะอยู่ตรงที่ผมใช้เวลาโบกไปทั้งหมดทั้งสิ้น10ชั่วโมง
10 ชั่วโมง
10 ชั่วโมงจากตอนเช้าอ่ะคุณอาจนแบบค่ำเลยมืดตึ๊ดตือ ผมก็ยังโบกอยู่ใช้ไฟตัวหนึ่งที่ติดอยู่บนหัวแล้วก็พยายามโบกให้ได้อะไรเงี้ยใช่ครับผม
อ้าว ในที่สุดก็ได้
ใช่ครับผม
เคยเจอเรื่องอะไรที่แบบเหลือเชื่อไหม
อ๋อ
แบบ
เคยครับ
เออ
ก็คือ ก็ในการโบกรถนี่แหละครับคุณอาก็มันมีอยู่วันหนึ่งนะครับที่ผมโบกอยู่ที่ประเทศตุรกีอันนี้ขยับมาตุรกีแล้วครับ
ตุรกีตุรกีตุรกี
ครับตุรกีผ่านจอร์เจียมาแล้วก็มาตุรกี
นี่ ปั๊บตุรกีอยู่นี่
วันนั้นเป็นวันที่เหนื่อยที่สุดเลยครับคุณอาในการโบกรถอันเนื่องมาจากว่า ผมตื่นมาพบว่าอาหารทุกชิ้นที่ผมมีอยู่มันหมดอายุ
เฮ้ย
ใช่อันนั้นคือเรื่องแปลก
เธอ แล้วเราไม่รู้เหรอ
คือตอนนั้นอะ
อาหารอะไรอาหารอะไรอาหารกระป๋องเหรอ
เป็นแบบอาหารกระป๋องบ้างแล้วก็เป็นขนมปังด้วยแล้วสองก็คือผมออกมาจากเต็นท์ปุ๊บผมพบว่าเต็นท์ผมมันหักก็คือจะมีรอยหักอยู่ครับ
อ่าอ่า
ตรงโครงอะครับเพราะว่าผมไปนอนที่ชายหาดทะเลดำที่ประเทศตุรกีแล้วมันโด้นลมซัดปุ้งพัง
อ่า โอ